สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงหมวกที่สกรีนด้วยกำมะหยี่ กำมะหยี่ และเฟก หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไงนะครับสำหรับเฟกและก็กำมะหยี่ ทั้งสองแบบมันก็เป็น เป็นวัสดุสำหรับรีดติดกับเนื้อผ้าทั้งคู่นะครับ เหมือนกันทั้งสองแบบ แต่เวลาเราตัดแล้วเรารีดลงผ้าหมวกหรือไม่ก็เสื้อนะครับ มันจะให้ความรู้สึกแตกต่างกัน ถ้า ถ้าเป็นเฟล็กนะครับ เวลาเราลูบรีดลงไป มันจะบางกว่า เวลาเราลูบเราจะรู้เลยว่ามันบาง มันสวยจริงครับ แต่ว่าข้อเสียคือถ้าใช้ไปนานๆ ถ้าแบบสีมันอาจจะซีดได้นะครับ ถ้าเป็นพวกสีชมพู สีฟ้าที่มันอ่อนๆนะครับ ใช้ไปนานๆมันจะมันจะมันจะซีดนะฮะ แต่ถ้าเป็นกำมะหยี่นี่อย่างนี้ กำมะหยี่ เวลาเราลูบเราจะแบบรู้สึกว่ามันนูนขึ้นมา มันนูนออกมา ให้ความรู้สึกที่ดีกว่านะครับ รู้สึกรู้สึกแพงกว่า แล้วก็อายุมันจะใช้นานครับ คือสีมันไม่ลอกแน่นอนครับ เพราะมันเป็นผ้า ผ้ากำมะหยี่ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างกำมะหยี่ที่ผมทำ ส่วนใหญ่ผมจะทำเป็นกำมะหยี่ครับ เพราะว่ามันจะทนกว่านะครับ สีจะสวยกับพื้นสีขาว นี่ครับ นี่ครับ สวยงามฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาสอนทำหมวกดีกว่า ลายติดหมวกกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับ